มาลงไป
มึงบอกมา กลุ่มพวกมึงอยู่ไหน
อยู่ชายแดนเลย
มึงพูดดิงั้นมึงโดนทูนะ มึงดูนี่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยตอนกูจะชายแดนกูเห็นโจรสองคนอะวิ่งอยู่
เห็นไหมนี่คืออะไร บอกเหตุผลที่มึงจะเอาพวกกูเข้าทีมดิ ทำไมฮะ
เห็นเห็นมันตัวใหญ่
ยังไงต่อ
แรงมันเยอะเข้าใจ
ยังไงนะ
หัวหน้ากูเล็งมา มันมาแล้ว
ผมบอกว่า ทีมเรามีคนเออมีฝีมือเยอะไงมันบอกอยากได้ เพราะว่า ตอนนี้ในทีมพวกเรามีแต่พวกที่ว่า น่าจะไม่ได้เรื่องมั้งหัวหน้ามันต้องการคนที่แบบมีคุณภาพอะ
คุณภาพจะส่งคนกล้ามา
พวกมึงโง่ไงเนี่ยพวกมึงโง่ไง เขาเลยไม่ต้องการพวกมึงอะ
มึงรู้เปล่าถ้าพวกมันได้คนใหม่อ่ะพวกมันจะฆ่าพวกมึงทิ้ง มึงรู้ไหม
เชื่อ ไอ้ลูกพิงบอกไงถ้าพวกกูไม่กลับไปเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกิตเคทีนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เดินทางมาป่าคนเดียวนะพี่ๆ
สวัสดีครับผมพีชมป่าครับ
สวัสดีครับผมเข้ามากับทูนะครับ
ครับซึ่งวันนี้เราก็มากันสองคนนะมากับทูกับพีนะพี่แต่วันนี้ชายใหญ่กับตะวันไม่ได้มานะพี่ๆเนื่องจากไม่ว่างนะเราก็เดินทางมากันแค่สามคน ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปยัง ถ้ำเก่านะที่เป็นของ ถ้ำที่เราเคยผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหน่อยนะว่า มีพวกโจรไปอยู่ไหมเพราะว่าเพราะว่านะเขาที่เราเราเห็นแบบว่าเหมือนโจรผ่านอยู่แบบๆนะแต่ว่าเราตามไม่ทันนะพี่ๆซึ่งวันนี้เราจะไปดูอีกรอบนึง ก็ถ้าไม่อยู่เราก็ อาจจะตั้งแคมป์ที่นั่นก็ก็ได้นะพี่ๆเพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นละถ้าเดินทางไปถึงตรงนั้นก็น่าจะมืดพอดีเลย ก็เนี้ยพี่ๆเดี๋ยว ระหว่างทางเนี้ยเราก็ต้องหา พวกเสบียง อาหารที่เป็นแบบว่าของป่าเลยนะเพื่อเอาไปปรุงกับของที่เรา นำมาจะได้อร่อยขึ้นนะพี่ๆเพราะว่าของในป่านี่คืออร่อยมากๆพวก ผักป่าอะไรพวกเนี้ยผักหวานผักหวานนี่เยอะนะในป่าพวกเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปแล้วก็ พี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสามคนเลยนะครับ โอเคครับเราเดินทางกันเลยดีกว่า
ก็ตอนนี้นะพี่ๆชายใหญ่ก็ได้มาสมทบพวกผมนะ นี่นะครับพวกผมก็ ได้ยินเสียงชายใหญ่ตั้งแต่พวกผม
ได้ซื้อ
กำลังจะออกไปนะอืม
น้ำอัดลมมาให้เพื่อนๆ
น้ำน้ำส้ม
เพราะว่าดีเหนื่อยเนี่ยก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องการของหวานกันนะพี่ๆก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆซะหน่อย
ตอนนี้เราเดินทางมาได้สักพักหนึ่งเรามาเจอกับชายใหญ่นะพี่ก็ เป็นโอกาสดีนะก็ เดินทางกันสี่คนเลยวันนี้
ใช่ ถ้าเจออะไรแปลกๆนี่ก็ เอาพวกผมไม่ลงแน่นอนนะพี่พี่
โอ้ยแค่แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วนะ บูคงบูใครคงไม่ไหวแล้วนะ ต้องให้ พี่นกบูแทนนะ
ก็จะเราจะนั่งอีกแป๊บหนึ่งนะเราก็จะเดินกันต่อนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยัง ถ้ำต่อเลย
ใช่ ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันสี่คนแล้วนะ เนื่องจากชายใหญ่โซขึ้นมาสมทบนะ
ตอนนี้ครบตี้นะทุกคน
ใช่
พี่ๆ
สี่คนแล้ว
ครับวันนี้ ผมจะไปดูถ้ำกันนะ
ขาดแค่ตะวันนะ
เพื่ออาจจะเจอโจร
ตะวันเนี่ยไม่อยู่กับผมแล้วนะทุกคน ทุกคนทุกคนถามว่าผมเนี่ยเฮ้ยผมเนี่ยเอาตะวันไปไว้ที่ไหน ตะวันเนี่ยก็ได้ไปอยู่กับผีชมป่าแล้วนะ
ใช่ ตะวันก็อยู่กับผมนะพี่ เรื่องนี้ตะวันมีงานนะ ตะวันก็ทำงานเป็นส่วนใหญ่นะพี่ ผมเนี่ยหางานให้ตะวันได้นะ
ป่าในนี้ก็จะรกหน่อยนะพี่ๆเนื่องจาก เป็นป่าไม้ไผ่ผสมป่าดิบชื้น
ถ้าพี่อยากเจอตะวันก็เม้นมาได้นะพี่พี่เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาเอาตะวันมาเข้าช่องกับเพื่อนๆนะ พาตะวันมา
ทางไหนวะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยว ออกทางข้างๆเพราะว่าข้างหน้ารกมากๆเลย
ใช่ครับ
เก็บขาไม่หายนะพี่พี่พี่บูก็
หินหินไม่มีเลยหินทั้งนั้นเลย
ทำพี่คิดทำใช่นะพี่
เพราะนี่เป็น
พวกผม
ทางไหน
ร่องรอยเก่าตรงเนี้ยตรงที่
ฟัดกันตรงนั้นนะ
พีได้ปะทะกับโจรป่าตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่เนี่ยเละไปหมดเลยเห็นไหม ร่องรอยเลย เดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้
ไป
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวาเพราะว่าข้างหน้ามันจะตันเราจะต้องอ้อมไป
ตรงนี้นะพี่ ไปบูกับโจนะ แค่นี้นะ
ถือเหมือนว่าข้างหน้ามันจะมี อะไรบางอย่างนะ
สักพักก็น่าจะเจอแล้วนะพี่ กลิ่นอะไรไม่รู้นะพี่พี่เหม็นมากเลย ไม่รู้ใครขี้หรือตัวอะไรขี้ไว้หรือเปล่า
ดูเหมือนจะเป็นบ่อขยะนะข้างหน้านู่น
นี่ไงที่ ที่ใช้ยายผ่านมาทุกคนมันเป็นบ่อขยะตรงนั้นนะ ไป มันไม่ใช่บ่อขยะนะมันมันคือ
มันก็ทุ่งปุ๋ยเผา
คนที่ใส่เสียน่ะเอา ขยะมาทิ้งไว้นะ
ใครที่อย่างเพื่อน
ข้างหน้าเลยจะถึงละ
นี่ไง
ถึงถึงละข้างหน้านี่ นี่นะพี่พี่ข้างหน้านี่เห็นไหม เป็นก่อไฟ
เฮ้ยมีรอยมีรอยก่อไฟด้วย มีรอยก็มีรอยก่อไฟ
ใช้ใช้ทำเนี่ยไหม
นี่เห็นไหม
ดูเหมือนจะมีคนอยู่นะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่ตรงนี้แหละ
ที่จริงมันไม่ใช่ถ้ำนะแต่ว่ามันเป็น
ดูเหมือนที่พักเขาเลยนะ
ที่พักมันมันพอดูมันเป็นเหมือนถ้ำไงเราจึงเรียกว่าเป็นถ้ำไปเลย
นี่เป็นถ้ำเลยนะ
อ่า
แล้วก็มีคนมาก่อไฟไว้ด้วยนะเนี่ย
มันไม่เชิงเป็นถ้ำนะเชิงเป็นเพิงมากกว่านะ
รู้สึกว่าจะมีกองไฟใหม่นะ กองไฟไม่ใหม่เนี่ย
ไม่มีขยะด้วย
อืมมีขวดน้ำเนี่ย
ก่อไฟ
แต่ก็เราจะไม่ยุ่งนะ
มันฟูมาก
ตอนนี้เราจะขึ้นทางไป ยังทางด้านบนนะ เพราะว่า เราจะทาง หาดูสังเกตการณ์แถวๆนี้ก่อน
ไม่กลัว อันนี้คือเป็นป่านะ
นี่เรามาทำอะไรเนี่ยจุด
อันนี้คือร่องน้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น้องนี่ก็คือไม่ผมเนี่ยผ่านมาแล้วนะ ที่เคยผ่านมารอบนึงนะ
นี่คือต้นอะไรวะ
นี่เป็นร่องอะไรเนี่ย
เป็นทางล่องน้ำนะเพราะว่าเมื่อก่อน
เอาตรงนี้เราเคยมานี่
ทีนี้มันกับ
เนี่ย
ทางข้ามเลยนะ
จำอันนี้ปะ
ดูดิ
ยากันยุงที่เราทิ้งไปนานแล้ว
อืม
ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะไอ้ยากันยุงเนี่ย เป็นเดือนแล้วก็ได้มั้งเนี่ยนะใช่ปะ
เป็นเดือนแล้วนะยางยุง
ใช่
ไม่ได้หมดขึ้นหมดแล้ว รู้สึกว่าทางข้างหน้าจะตันด้วยเนี่ย
ตันแล้ว
ผมจะเข้าไปดูก่อนนะพี่ๆว่าสามารถเข้าไปได้หรือไม่ มันตันหมดเลยนั่น ปิดเลยแต่ทางนั้น
ไปได้ไหม
ดูกันไหม
ทางเข้าทางนี้เข้าไม่ได้
นี่ต้องเดินขึ้นอ้อมไปข้างบนนั้น ใช่ไหม
มันปิดหมดเลยทางนี้
หรือว่าเราต้องไปทางนี้ดี
มันรีบเดอร์เริ่ม มาโคแล้วชิ้นหนังเออ
เอาไว้หรือว่าจะกลับไปที่เดิม
นี่ขึ้นไปทางนี้ไหม ไปทางนี้
ขึ้นไงก็ได้แต่แต่พวกนายเลย
นำไปเลย
ไปพี่
เพื่ออาจจะเจอ มีโจรป่า ก็ได้
ระวังนะหนามโคตรเยอะแป๊บนึงแป๊บนึง มีรอยตัดด้วย ใหม่ๆเลย เนี่ยนะ เห็นปะ ระวังนะ
ยังนะ
เรือจะมีน้ำเยอะ
เหมือนว่าจะเป็นรอยตัดใหม่ๆเลย
ไม่น้ำเยอะมาก
ระวังตัวด้วยนะน้องนก
เต็มเลยเนี่ยตัดไปทั่วเลยนะเนี่ย
น่าจะเป็นร่องรอยของ ใครบางคนนะที่
เอามาตัดไว้
อาศัยอยู่แถวเนี้ย
เขาตัดเปิดทางมานะเห็นปะทางข้างหน้านั้นมันมันเปิดทางไปเลย
รอยกัดเยอะมากนะ
เขาน่าจะตัดเพื่อเปิดทางนะพี่พี่
ใช่
ก็ขออนุญาต
เนี่ย เป็นร่องรอยกันเข้ามานะไม่รู้ว่า
ต้นหนาวเยอะมาก
เป็น ใครเดินทางเข้ามานะ
เนี่ยเยอะมากเลยนะ
อืมหรือหนาว
เราจะต้องหาทางเปิดนะตอนนี้
เราไม่รู้นะว่า ว่าเมื่อไหร่เราจะไปถึงนะ
ว่ารีบออกจากป่าดีกว่าเหมือนจะไม่สบายอะ
ใช่ นี่ทางนี้มีทางอยู่ ทางนี้มีทางอยู่
ออกจากป่าดีกว่าไป
ตรงนี้มันจะมีทางออก
มีทางออกใช่ไหม
ใช่แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
เราจะไป ได้โผล่ทาง
อีกเส้นหนึ่งนะ
เนี่ยเส้นนี้
เป็นเรียกปะ
แล้วเราจะลงไปข้างล่างเนี่ย
เส้นนี้ที่ลงไปได้นะที่เรามาเจอโจรวันนั้นใช่ไหมกิจ
ใช่
แต่โจรคนนั้นเราจัดการไปแล้วนะพี่ เราไม่อยากพูดนะมันแบบ
เพราะโจรคนนั้นมันมาคนเดียว มันก็มาไล่
โล่งเลยพี่พี่ทำให้เดินทางสำคัญ เราเดินลงมาได้ไงไม่รู้นะ เราเดินออกมาเฉยเลยนะพี่
มีร่องรอยการตัดไม้ทิ้งไว้นะพี่
รอยตัดไม้ทิ้งไว้แถวนี้
เดี๋ยวเราจะหาทางออกก่อน
ทุกคน ว่าคุณเริ่มอาการไม่ดีแล้วว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
แค่เป็นไรอะ
ไม่เป็นไร
มึนหัวเพื่อน
ไปถือกล้องให้ไหม เอ๊ะไปอุ้มขึ้นมาดิ
ไงบ้าง
ไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวข้านั่งพักก่อน
นั่งดีๆก่อน ต้องให้มีคนไปเอายาแล้วมั้ง
กล้องกล้องอยู่ไหนอะกล้อง
ให้เดี๋ยวให้
มึนหัวทุกคน
เดี๋ยวให้ทูไปเอายานะ
อยู่ดีๆก็มึนหัวเลย
กระเป๋าอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
เออ
โอ้มึนหัวจะระเบิดเลย
ให้ไปเอายา
ที่ถือกล้องให้ถูกเลย
มา ทูไปเอายา
มันเป็นอะไรไม่รู้มึนหัวมากทุกคน โอ้กูไม่ไหวแล้ว โอ้
เดี๋ยวเพื่อนต้องถอดเสื้อก่อนเปล่า
ไม่ไหวแล้ว
ถอดเสื้อก่อนไหม
จะยังระบายเลย
กูทำอะไรไม่ไหวเลย
นอนพักก่อนสูดหายใจลึก
ยามาหรือยัง
ๆยังยังยัง
โอ้ยหัวระเบิดแล้ว หัวจะระเบิดแล้ว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น รออีกแป๊บนึง
ทูจะยังทู ทูไม่ตอบเลยวะ
ทูก็หายไปเลย ใจเย็นนะเชียร์ ไหวไหม
เริ่มดีแล้วว่ะ เมื่อกี้อยู่ดีก็แบบ
เอาไงดีกิจ
ว่าถ้าเราไม่เรียกนี่เพิ่งสู้คงอะไรเนี่ยลองเรียกดูไหม
ทู
เฮ้ยเฮ้ยทนไป ทูแบบเป็นไรไม่รู้นะพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นไร
เปล่า
ไม่เข้า
ได้ขโมยได้นะมึง
ฮะ
ขโมยของ
ขโมยของเฮียอะไร
เขากลุ่มไง
เขาไปทำเฮียอะไรกูเข้ากลุ่มแล้วกูได้อะไร
เขากลุ่มกูดาวกูต้องการเขาตัวใหญ่
ต้องการห้าอะไรมึงเออเปล่า
ไม่เขาเขากลุ่ม
กูไม่เข้าแล้วมึงทำไม
กูอยากได้ไง
ฮะ มึงเยอะ
เดี๋ยวขโมยของได้นะมึง กูดาวกูอยากได้พวกมึงอะ
แต่กูไม่อยากเข้าอ่ะทำไม
ไม่มีสติอะกูไม่เข้าหรอกเว้ย
เออใช่
ได้ขโมยของได้นะมึง
เอามาเลยเอามาเลย
ผมไม่เข้าชาวบ้านนะกูไม่เอาเว้ยไป
เอามัน ลุมมันลุมมัน จับได้คนหนึ่งแล้วทุกคน จับได้คนหนึ่งแล้ว กลุ่มมึงอะคือกลุ่มอะไร กลุ่มอะไร กลุ่มอะไร กลุ่มอะไร
กูเมา
เอาเขียคุณไอ้คุณคุณตีหนาตีหนา กูมา กูเมาขี้เหรอ กูเมาขี้เหรอ
เอากล้องมานี่เอาอีกไหม
นะพี่ พี่จับอีกคนหนึ่งมาแล้วพี่พี่
กลุ่มอะไร กลุ่มอะไร
อีกตัวหนึ่งนี่มันหลับแล้วนั่นน่ะ
โดนต่อยสลบไปแล้วน่ะ
ไอตัวนี้คือแบบโดนโดนพิการฆ่าล้ม
กูถามว่ากลุ่มอะไร
เอาล้มมากองนี่เลย เออให้มันทำกันนี่แหละ
มึงก็กลุ่มอะไร
ถ้าต่อยมันสลบแล้วเพื่อน
ไอตัวนี้ยังไม่ตายไอตัวนี้ไม่สลบ ไอคนนี้ยังไม่สลบลากมันขึ้นมา
มึงลุกขึ้นมา
ตอนนี้ก็จับโจรได้นะสองคน
น้ำขึ้นมาดิ
ที่เหลือนี่มันอยู่ไหนไม่รู้อาจจะมีอีกก็ได้
ใครสั่งให้พวกมึงมาฮะ
หัวหน้า
เนี่ยจำได้เลยไอ้คนเนี่ยที่มันไปมันจะไปฆ่าชาวบ้านอ่ะ
คุณใหม่ดิ
น่าจะเป็นลูกมันนะ มันมาล้างแค้นให้พ่อมัน
คุณดังๆดิใครสั่งให้มึงมา
หัวหน้าส่งกูมา
คุณนางเป็นใครฮะ
กูให้มึงพูดดังๆ
พูดดัง
ไอ้ตัวนี้ก็เอาลงไป
มึงบอกมา กลุ่มพวกมึงอยู่ไหน
ชายแดนเลย
มึงพูดดิงั้นมึงโดนครูนะ มึงดูนี่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยตอนกูจะชายแดนกูเห็นโจรสองคนอ่ะวิ่งอยู่
เห็นไหมนี่คืออะไร บอกเหตุผลที่มึงจะเอาพวกกูเข้าทีมดิ ทำไมฮะ
เห็นเห็นมันตัวใหญ่
ยังไงต่อ
ๆนี่คือตัวใหญ่
แรงมันเยอะเข้าใจ
ยังไงนะ
หัวหน้ากูเลงมามันมาแล้ว
ผมบอกว่า ทีมเรามีคนเออมีฝีมือเยอะไงบอกอยากได้ เพราะว่า ตอนนี้ในทีมพวกเรามีแต่พวกที่ว่า น่าจะไม่ได้เรื่องมั้งหัวหน้ามันต้องการคนที่แบบมีคุณภาพอะ
คุณภาพจะส่งคนกล้ามา
พวกมึงโง่ไงเนี่ยพวกมึงโง่ไง เขาเลยไม่ต้องการพวกมึงอะ
มึงรู้เปล่าถ้าพวกมันได้คนใหม่อ่ะพวกมันจะฆ่าพวกมึงทิ้ง มึงรู้ไหม
เชื่อ ไอ้ลูกพิงบอกไงถ้าพวกกูไม่กลับไปเนี่ย ฮะ ถ้าพวกกูไม่ไปกับพวกมึงอะ
แล้วมึงล่ะมึงก็ตื่นได้แล้ว บุกมันดิตัวนั้น
ไอ้ตัวนี้มันน่าจะแกล้งนะ มันแกล้งเราแบบไม่รู้
ตอแหละเหรอ
อืม เห็นไหมมันน่าจะแกล้งนะ
มึงแกล้งเหรอ มึงแกล้งเหรอ